จากบทสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษของคุณพิธานะคะศัพท์เวอร์อลังมากเลยนะคะ วันนี้เนี่ย Engtransform ภาษาอังกฤษจิตวิญญาณนะคะ จะมาแบ่งปันศัพท์ 3 คำนะคะ ให้กับทุกคนฟังนะคะ ก่อนจะไปฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้นะคะจะมีศัพท์ 3 คำค่ะ ที่เซฟจะเอามาเล่าให้ฟังนะคะคำแรกค่ะนั่นคือคำว่า sentiment คำที่ 2 นะคะนั่นคือคำว่า endorse นะคะและคำสุดท้ายค่ะนั่นคือคำว่า dissolve นั่นเองค่ะคำแรกนะคะคำว่า sentiment เนี่ยค่ะพิธาพูดว่า a sentiment of the era has changed อาจจะฟังดูไม่คุ้นเคยใช่ไหมคะ แต่ว่ามันจะมีคำภาษาอังกฤษที่ความหมายใกล้เคียงกัน หรืออาจจะแทนที่กันได้เลยนะคะ นั่นคือคำว่า opinion หรือ idea นั่นเองค่ะ เป็นไงคะ พอคุ้นๆไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะในประโยคนี้นะคะ ก็จะแปลว่าความคิดของคนในยุคนี้เนี่ยค่ะ ได้เปลี่ยนไปแล้วนั่นเองนะคะคำถัดไปนะคะนั่นคือคำว่า endorse นั่นเองค่ะ ในที่นี้นะคะคุณพิธานะคะได้ใช้ในประโยคว่า election committee has to endorse the candidacy คำว่า endorse เนี่ยค่ะสามารถแปลได้หลายอย่างมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น support sign แต่ว่า approve ก็ได้ค่ะ ในบริบทนี้ค่ะพอลองแปลออกมานะ ก็จะได้ว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งจะต้องจุดๆๆสถานะของการเป็นผู้สมัครการเลือกตั้งนั่นเอง เพราะฉะนั้นคณะกรรมการการเลือกตั้งจะต้องทำอะไรกับสถานะของการเป็นผู้เลือกตั้งทำอะไรคะ approve นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นในที่นี้นะคะคำว่า endorse นะคะก็จะแปลว่ารับรองนั่นเองค่ะศัพท์ยากมากเลยนะคะ ถามว่าทำไมต้องยากขนาดนี้ก็เพื่อความเป็นทางการตอนอยู่หน้าสื่อนั่นเองค่ะไอ้คำที่ 3คำถัดไปกันเลยนะคะ นั่นคือคำว่า dissolve นั่นเองค่ะ ในประโยคนี้นะคะ เป็นประโยคที่นักข่าวเนี่ยค่ะใช้พูดกับคุณพิธานะคะซึ่งนักข่าวก็บอกว่า shortly after the election the party had been dissolved คำว่า dissolve เนี่ยค่ะสามารถแปลได้ทั้งหมด 3 ความหมายนะคะ หมายที่ 1 คือ to be absorbed นะคะ หรือแปลว่าดูดหรือซึมซับอันที่ 2 ค่ะ คือแปลว่า to end something นั่นเอง หรือยุติบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะหมายที่ 3 นะคะ แปลว่า disappear นั่นเองค่ะ ประโยคนี้ก็จะแปลว่าช่วงสั้นๆ หลังเลือกตั้งอะค่ะพรรคอนาคตใหม่ก็ได้ถูกยุบพรรคนั่นเองนะคะ เป็นไงกันบ้างคะลืมกดเซฟไปทบทวนกันด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ลองเลือกมาสักคำหนึ่งนะคะ จาก 3 คำก็แต่งมาในคอมเมนต์นะคะ เซฟรออ่านเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจแล้วก็อยากเรียนภาษาอังกฤษตอนนี้คอร์สส่วนตัวของเซฟเปิดรับอยู่นะคะ เหลือไม่กี่ที่นั่งแล้วนะคะ มาทักเข้ามาลงทะเบียนได้ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะถ้าใครนะคะอยากให้ทำ EP ถัดไปนะคะ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ